การปรับปรุงระบบบัตรทองกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ปัญหาส่งตัวบัตรทองกรุงเทพมหานครที่เป็นประเด็นร้อนในปัจจุบันกำลังถูกแก้ไขอย่างเร่งด่วน นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศว่ากระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.กำลังร่วมมือกันแก้ไขปัญหาการส่งตัวบัตรทองกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญและเร่งด่วน ในการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ บอร์ดสปสช.เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 การประชุมได้ตัดสินใจให้กระทรวงสาธารณสุขและสปสช.ทำงานร่วมกับกรุงเทพมหานคร เพื่อหารือและหาทางออกในการแก้ไขปัญหาส่งตัวบัตรทองกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการเข้ารับบริการสาธารณสุขของประชาชน แนวทางการแก้ไขที่กำลังพิจารณาอยู่คือการให้หน่วยบริการสังกัดกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล 5 จังหวัดช่วยเหลือกันในการจัดบริการสุขภาพและดูแลประชาชนในพื้นที่รอยต่อกับกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและให้ประชาชนไทยทุกคนได้เข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การลงทะเบียนหน่วยบริการประจำเพื่อให้ประชาชนที่มีบัตรทองแต่ไม่อยู่ในพื้นที่ตำบลหรืออำเภอรอยต่อกับกรุงเทพมหานครสามารถลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการตามความสะดวกได้ซึ่งจะช่วยให้ประชาชนไม่รู้สึกถูกทอดทิ้งในระบบสุขภาพ แต่ที่น่าสนใจคือการปรับปรุงนี้จะมีผลต่อประชาชนอย่างไรจะช่วยแก้ปัญหาส่งตัวบัตรทองได้แค่ใดอย่างไรก็ตามการแก้ไขปัญหานี้เป็นข้อเสนอที่ดีและจำเป็นเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น ดังนั้นการปรับปรุงนี้ควรได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อให้ประชาชนไทยได้รับสิทธิที่เท่าเทียมกันในการเข้าถึงบริการสาธารณสุข